สวัสดีค่ะทริปนี้ N.Y.Journey เราจะไปกันที่ภูเก็ตนะคะ เราจะไปลงรถกันที่ขาออกในประเทศนะคะ อาคาร 2 ค่ะ รอบที่เรามานะคะ เครื่องออกบ่ายโมงครึ่งค่ะ ถึงประมาณบ่าย3โมงนะคะ เจอแล้ว น้องแมวดำ เรากำลังมากันที่หาดไม้ขาวนะคะ เป็นจุดถ่ายรูปกับเครื่องบินค่ะ ห่างจากสนามบินภูเก็ตประมาณ 9.9 กิโลเมตรนะคะ
ทะเล เครื่องบินเหรอ โห อากาศ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อุณหภูมิน่าจะ40อัพ ว้าว Hi ภูเก็ต
บริเวณนี้มันไม่ใช่จุดถ่ายรูปเครื่องบินนะคะทุกคน มันจะต้องตรงไปทางด้านหน้าอีกค่ะ ตรงข้ามกับที่จอดรถนะคะ ก็จะเจอกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตรงนี้ค่ะ จอดอยู่เรียงกันเลยนะคะ
เท่าไหร่คะ
คนละ20 บาทครับ
ถ้าไปที่เขาถ่ายรูปเครื่องบิน ค่ะ โอ้
ระยะทางจากจุดจอดรถไปที่จุดดูเครื่องบินนะคะ ประมาณ 2.9 กิโลเมตร ถ้าเกิดว่านั่งรถไปก็ประมาณ 10 นาทีได้เลยค่ะ รถก็จะวิ่งเลียบหาดเป็นเส้นทางตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราคิดว่าเราชอบนะคะ เพราะว่าบรรยากาศข้างทางมันก็ชิลดีค่ะ
ถึงแล้ว ขอบคุณค่ะ
ไปขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ไม้ขาว สีสันสดใสมาก บาย
ไปรอเครื่องบินกัน
ว้าว ตอนนี้หิวมาก มีคนไม่เคยเห็นเครื่องบินนะ เครื่องบิน แปะเต็ม
เมื่อสิ่งที่คิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะทุกคน ในเมื่อเครื่องบินมันไม่ได้ออกมาตลอดเวลาค่ะ เราต้องเช็คก่อนนะคะว่าเครื่องบินจะลงตอนรอบกี่โมงบ้างค่ะเราจะได้ไม่มาคอยเก้อนะคะ
ภาพฉัน
จากตรงนี้เราก็จะเจอแต่เครื่องบินขาออกค่ะที่จะขึ้น แต่ว่ามันจะถ่ายภาพไม่สวยนะคะ เพราะว่าเครื่องบินจะลำเล็กค่ะ และนี่คือสภาพคนถ่ายภาพให้เรานะคะ มีการซ้อมก่อนนะคะ พอเราไม่ได้ภาพก็มีการตัดแปะภาพมาให้เราด้วยค่ะกับเครื่องบิน รู้สึกว่าภูเก็ตเป็นเมืองแห่งไฟแดง เราไปกันต่อที่โอทาวในเมืองภูเก็ตนะคะ ได้ยัง
เอาอันนี้ก็ได้มีแฮม พิซซ่า with tomato sauce mozzarella cheese and ham. พิซซ่าหมูเตา
เป็นไงบ้างที
เหนื่อยกับการถ่ายรูปเครื่องบิน
เขาเหนื่อยกับการวนหาที่จอดรถ
แต่โอเค ชอบ
สปาเกตตี้ซีฟู้ด แต่ว่าเราเลือกแค่กุ้งกับหอย กินเลยนะ
กินเลย
กินเลยตักเลย
อยากได้ยินคำนี้ อันนี้อะไรเฮ้ยมีเกลือชมพูด้วยเหรอ sea salt กินเลยได้ไหม
พี่ตักเลย
อุ้ย พิซซ่าแฮม mushroom olive oil mozzarella cheese
อืม ดูดีมาก
ขอ ขอซอส ขออะไรนะ เดี๋ยวปะเอาอันนี้ก่อนไหม
ต้องมานะบอกเลยอร่อยมาก พิซซ่าที่ไม่เหมือนกรุงเทพอีกต่อไป อยู่ตรงนี้
เราเจอกราฟฟิตี้ ที่ถนนซอยประดิษฐ์ ว้าว สวยมาก เลยไปแล้ว แต่จริงๆมันดีนะมันเป็นถนนวันเวย์มันข้ามง่าย ตรงนี้สวยมากเลยอะไฟสวย Hi girl เป็น foodie girl อ่าฮะมีเสื้อคอกระเช้าประเตือนไหม Foodie girl ร้านสวยมาก โอ้ ตึกเขาสวยมาก นี่ มีดูตึกดิ ตึกสวยมาก สวยทุกอันเลย เออ สวย เสื้อสวยด้วย
เสื้อเหมือนพี่เลย
เนี่ย ชุดเหมือนนี่ มีหลายสีด้วย เฮ้ย ชอบตึกเขาอะ เอาอันไหนคะ พี่ว่าถนนเส้นนี้ของเยอะดี ภูเก็ตมันมีความแบบ เป็นจีนๆ
In 200 meters, turn left.
มันเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไหม
อันนี้เขารอกินอะไรกันอะ
ตรงไปก็ได้
อู้คนเยอะมาก อ๋อ โกแบน
อ๋อ
กราบขออภัยนะคะโกเบนข้าวต้มแห้งภูเก็ตเจ้า
โกแบนก็คืออาหารอะไรนะ
ขอโทษค่ะ
ดังค่ะ
ขอพูดอีกครั้งค่ะ
เราเดินทางไปที่พักกันนะคะ ที่พักคืนแรกของเรานะคะ คือ Arc 39 ภูเก็ตบีชฟรอนต์ค่ะ ดีมาก ชอบ มันมีสเปซอะ คืนนี้เราขอพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วพบกันใน EP หน้า ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ฉลามที่นี่ครับไม่ต้องกลัวนะครับเขา friendly นะครับเขาไม่ กัดไม่กัดคนนะครับเขาแค่กินคนอย่างเดียว
มามี่มาขึ้นมา มาแล้วนะครับ นักว่ายน้ำโอลิมปิก